ตัวปืนค่อนข้างสวยแล้วก็แรงมากเลยนะครับผม โอ้ นี่นะครับ แรงมากๆนะครับกระป๋องโค้กทะลุเลยนะ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับ Bigtoyshop นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวปืนอัดลมแรงมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับทนมากๆด้วยนะครับเล่นได้ยาวๆแบบไม่พังเลยนะ Made in ใต้หวันนะครับตัวนี้เดี๋ยวมาแกะกล่องดูนะครับว่าในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับเปิดมาก็ได้คู่มือนะครับผมนี่นะครับ มีแคตตาล็อกด้วยนะครับผม อย่างดีเลยนะครับจากค่าย KWC นะครับ นี่เป็นคู่มือนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวปืนกันบ้าง นกสับได้นะครับไม่มีรอยผ่ากลางเลยเห็นไหมครับนี่นะครับ เป็นพลาสติกอย่างดีนะครับหล่อขึ้นมาชิ้นเดียวเลยนะ แมกกาซีนนะครับ นี่ บรรจุทั้งหมด12นัดนะครับ แล้วก็มีกระสุนทดสอบมาให้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองแกะดูนะว่ากระสุนเป็นยังไงบ้างนะครับผม เป็นกระสุนพลาสติกสีเหลืองมาให้นะครับน้ำหนัก 0.2 กรัม แบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปทดสอบความแรงกันดูนะครับว่า มันจะแรงกี่ FPS นะครับเราจะทดสอบด้วยเครื่องวัดความเร็วกระสุนนะ โอ้แรงมากนะครับ 251.9 fps นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบยิงกระป๋องกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ นี่นะครับตัวปืนค่อนข้างสวยแล้วก็แรงมากเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาทดสอบยิงกระป๋องกันดูเลยนะครับ ว่าจะทะลุไหม เรียบร้อยนะครับทะลุเป็นรูเลยนะครับ แรงมากนะครับผม โอ้ นี่นะครับ แรงมากๆนะครับกระป๋องโค้กทะลุเลยนะ